สวัสดีครับเช้านี้เรามาอยู่ที่สวนของปั๊มโชคนำชัยปิโตรเลียมนะครับ มีมะม่วง พุทรานะครับ ผลผลิตที่เราได้ปลูกมานะครับ ด้วยวิธีออร์แกนิก ใช้เฉพาะปุ๋ยขี้วัวนะครับอย่างนี้ นี่ครับใช้ขี้วัวอย่างเดียวนะครับ มะม่วงนี้ลูกละ1 กิโลแล้วนะครับโอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก นี่ครับ โอ้มะม่วงใหญ่มากครับ ผลผลิตออร์แกนิกที่เรา ได้คัดสรร ได้ปลูกไว้ด้วย ตั้งแต่ต้นเล็กๆปลูกมา นี่ ผลงานที่ได้ทำมานะครับนี้ เป็นสวนธรรมชาติที่เราได้ตั้งใจ คิดและอยากทำมา เพื่อเป็นมุมพักผ่อน คลายเครียดนะครับนี่ครับ วิถีชีวิตธรรมชาติครับ